สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมพาทุกท่านมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะฮะจะได้ไม่เบื่อนะฮะเพราะว่าคลิปของเรายังมีอีกมากมายนะฮะหลังจากที่เราก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมให้กับเอกชนนะครับแล้วก็สถานที่ราชการนะครับวันนี้ครับผมพาทุกท่านมาก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมให้กับโรงเรียนเซนจูเรียนกรุงเทพนะฮะอยู่ซอยอ่อนนุช30นะฮะเป็นโรงเรียนสอนเกี่ยวกับภาษานะครับแล้วก็วิชาการนะครับเป็นโรงเรียนที่อยู่ในใจกลางเมืองกรุงเทพเลยนะฮะใครที่ผ่านไปผ่านมาในโซนอ่อนนุชนะฮะก็สามารถแวะเข้าไปใช้บริการได้เลยนะฮะเพราะโรงเรียนแห่งนี้นะครับนอกจากเปิดทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมให้กับเด็กๆแล้วนะครับก็เปิดให้เช่าด้วยนะครับเจ้าของโรงเรียนนะครับเป็นชาวดูไบนะฮะมาเปิดโรงเรียนสอนภาษานะครับแล้วก็วิชาการให้กับเด็กไทยแล้วก็เด็กต่างประเทศนะฮะให้มีสถานที่ได้ร่ำเรียนกันแล้วก็เนี่ยฮะสนามฟุตบอลหญ้าเทียมครับจะเกิดขึ้นภายในโรงเรียนแห่งนี้นะครับจะทำให้พื้นที่ที่เปล่าประโยชน์ก็ว่าได้นะฮะ เป็นที่จอดรถอย่างเดียวนะฮะทำให้เป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมสวยๆเลยนะครับนี่ฮะแล้วก็ติดกับแคนทีนด้วยนะครับนะเด็กๆก็จะได้เห็นบรรยากาศนะฮะสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเวลานั่งทานข้าวนะครับก็จะทำให้อารมณ์เพลิดเพลินไปด้วยนะฮะ ตอนนี้นะครับก็จะถึงขั้นตอนในการที่จะ ปักเสาไฟฟ้านะครับนะทางเจ้าของโรงเรียนนี่ให้ความสนใจค่อนข้างมากฮะเพราะสนามฟุตบอลหญ้าเทียมแห่งนี้นะครับจะเป็นสถานที่เสริมสุขภาพร่างกายให้กับเด็กๆนะฮะแล้วก็คนที่มาใช้บริการด้วยนะฮะ พื้นของตัวสนามนะครับเป็นพื้นชั้นปูนนะฮะ ทางบริษัทธรรมมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสนะฮะก็ได้มีการวางแผนในเรื่องของการวางระบบพื้นให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่อยู่ในพื้นที่นะครับเพราะว่าได้คุยกับทางเจ้าของสนามเจ้าของโรงเรียนนะฮะ เขาบอกว่าในพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับฝนตกค่อนข้างมากนะฮะแล้วก็น้ำก็จะท่วมบริเวณรอบข้างหรือภายในโรงเรียนนะฮะเราจะต้องมีการวางระบบระบายน้ำให้ดีนะครับไม่งั้นเนี่ยจะทำให้น้ำท่วมขังภายในสนามแล้วไม่สามารถใช้งานได้นะฮะเราก็ดูพื้นที่ทั้งหมดนะฮะแล้วก็อธิบายให้กับเจ้าของสนามทราบนะฮะว่าเราจะทำระบบพื้นแบบไหนอย่างไรซึ่งระบบพื้นที่เราทำเนี่ยเป็นระบบพื้นเฉพาะนะฮะสำหรับแต่ในละพื้นที่นะฮะเพราะว่าบริษัทธรรมมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสเนี่ยเราไม่ได้ทำสนามที่เป็นระบบพื้นอย่างเดียวนะฮะเราจะต้องมีการวิเคราะห์แล้วก็ คิดว่าจะทำอย่างไรให้ระบบระบายน้ำได้ดีแล้วก็สนามฟุตบอลหญ้าเทียมน้ำไม่ท่วมถึงนะฮะ ที่เห็นที่ผ่านไปนะครับก็คือเป็นการวางคานนะครับแล้วก็จะมีท่อระบายน้ำอยู่รอบเลยนะฮะแล้วก็พื้นชั้นที่1นะฮะเราจะเป็นหินนะฮะ สูงประมาณ7เซนนะครับเพื่อที่จะยกระดับพื้นเดิมนะครับจากที่เป็นพื้นปูนเนี่ยให้สูงขึ้นนะฮะเพื่อให้การระบายน้ำได้ดีนะครับแล้วก็ทำให้ตัวหญ้าเทียมเนี่ยสูงพ้นน้ำนะครับเพราะว่าที่เราเช็คระดับน้ำที่อยู่ภายในโรงเรียนเนี่ยจะสูงอยู่ประมาณ10เซนนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะใส่ชั้นหินชั้นแรกนะฮะ7เซนนะครับแล้วก็หินชั้นที่2นะครับอีก3เซนนะครับให้เป็น10เซนนะแล้วก็หญ้าเทียมจะสูงขึ้นมาอีก5เซนนะครับการวางแผนแบบนี้นะครับจะทำให้หญ้าเทียมเนี่ยอยู่พ้นน้ำขึ้นมา5เซนนะฮะทำให้น้ำเนี่ยไม่สามารถที่จะ ท่วมลอยสูงกว่าหญ้าเทียมนะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ยจะทำให้ เม็ดยางนะครับลอยออกมาด้านนอกนะฮะทำให้เราต้องคอยเติมเม็ดยางนะครับมันก็จะเกิดผลเสียกับ การลงทุนนะฮะการเพิ่มค่าใช้จ่ายครับ อันนี้คือการวางแผนระยะยาวนะครับให้กับทางโรงเรียนนะฮะและนี่ครับหญ้าเทียมมาถึงแล้วนะครับพอหญ้าเทียมเดินทางมาถึงเนี่ยเราก็จะลำเลียงหญ้าเทียมนะฮะไปปูที่สนามของโรงเรียนเซนจูเลียนกันเลยนะครับ ทางท่านผู้บริหารโรงเรียนนะฮะหลายๆคนนี่ตั้งตารอที่จะดูหญ้าเทียมเลยครับว่าสีสันและก็ความสวยงามจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าทางโรงเรียนเนี่ย ยังไม่เคยมีสนามฟุตบอลหญ้าเทียมภายในโรงเรียนเลยนะฮะนะก็อยากจะเห็นความสวยงามของตัวหญ้าเทียมนะฮะหลังจากที่หญ้าเทียมมาถึงแล้วนะฮะ ทีมงานทำมงคลสปอร์ต Develop and Service ก็ทำการปูหญ้าเทียมจนเต็มพื้นที่นะฮะและนี่ครับเจ้าของนะฮะเห็นหญ้าเทียมแล้วชอบมากๆนะฮะสีสันสดใสเขียวขจีเลยนะฮะทำให้โรงเรียนเนี่ยนะครับมีพื้นที่สีเขียวที่สวยงามนะฮะเด็กๆก็ตื่นเต้นนะครับทางผู้ปกครองนี่ก็ชื่นชมนะครับว่า โรงเรียนได้ทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียม ในกลางโรงเรียนแบบนี้ทำให้นะสบายตาแล้วก็เด็กๆที่มาเรียนเนี่ยครับก็จะได้ออกกำลังกายกันด้วยนะฮะนี่ครับทางผู้บริหารเจ้าของโรงเรียนนะครับก็บอกว่าโอ้โหอนาคตข้างหน้าเราจะต้องทำหลังคาคลุมนะเพราะว่าสนามสวยมากๆนะฮะทีมงานเราก็นะฮะจัดเรียง หญ้าเทียมให้ตรงตามแบบแล้วก็ตามระยะทุกอย่างนะฮะแล้วพอปูหญ้าเทียมเสร็จทั้งหมดก็จะเริ่มลงกาวแล้วก็ลงเส้นขาวกันเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการลงกาวแล้วก็ลงเส้นขาวกันทางบริษัทธรรมมงคลสปอร์ต Develop and Service นะฮะเราจะเน้นในเรื่องของการเน้นรอยต่อนะฮะรอยต่อของหญ้าเทียมนะครับมีความสำคัญมากๆเลยนะฮะหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจนะฮะหรือว่าเวลาที่ลูกค้าตัดสินใจ ในการที่จะเลือกเจ้าที่ทำการติดตั้งหญ้าเทียมนะฮะเราก็จะเลือกที่ราคาหญ้านะฮะแต่จริงๆแล้วนะครับมันมีความสำคัญมากกว่านั้นนะฮะนอกจากหญ้าเทียมที่จะต้องใช้หญ้าตัวท็อปแล้วเนี่ยเราก็จะต้องดูในเรื่องของการติดตั้งด้วยนะฮะเพราะว่า วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะฮะถือว่าเป็นความรู้อีกทางหนึ่งนะฮะเราก็จะช่วยอธิบายให้กับลูกค้าได้เข้าใจนะครับว่าการติดตั้งหญ้าเทียมนะครับให้มีความสำคัญมากๆนะครับเพราะว่า หญ้าเทียมนะฮะถ้ามีรอยต่อเยอะนะฮะถ้า ติดตั้งไม่ดีนะครับปัญหาที่จะตามมาคือหญ้าเทียมก็จะเปิดนะฮะพอเปิดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะต้องคอย มาลงกาวซ้ำหรือว่ามาแก้ไขนะฮะไม่เช่นนั้นเนี่ยจะทำให้หญ้าเทียมหลุดลุ่ยแล้วก็ ขาดเป็นจุดนะฮะทำให้หญ้าเทียมเนี่ยห่างกันแล้วก็จะเป็นช่องว่างเป็นหลุมเป็นบ่อนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการติดตั้งค่อนข้างสำคัญมากนะฮะถ้าการติดตั้งดีนะครับทำให้รอยต่อไม่มีรอยเปิดเนี่ยนะฮะอายุการใช้งานของหญ้าเทียมเราก็จะนานขึ้นไปด้วยนะครับและไม่ต้องห่วงนะฮะสำหรับลูกค้าที่ใช้บริการของบริษัทธรรมมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสนะฮะจะสังเกตได้ว่าเราไม่เคยประหยัดเรื่องกาวเลยนะฮะเราจะใส่กาวให้แบบจุกๆไปเลยนะฮะเนี่ยฮะเราจะรีดแล้วก็ใส่ให้แต่ก็ไม่เยอะจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเยอะจนเกินไปเนี่ยนะฮะมันก็จะปิ้นแล้วก็โผล่ขึ้นมานะฮะมันก็จะทำให้เสียเวลาในเรื่องของการแคะกาวนะฮะเราก็จะใส่แล้วก็มาถึงในเรื่องของการลง infill นะครับลงทรายแล้วก็เม็ดยางนะฮะอันนี้ก็เป็นเทคนิคเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่บริษัทธรรมมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสนะฮะเราคิดค้นขึ้นมาแม้แต่การลง infill เราก็ต้องคิดตลอดนะฮะว่าจะลงยังไงจะทำแบบไหนให้สนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะฮะหญ้าตั้งสวยงามแล้วก็มีความนุ่มนะฮะเพราะว่าลูกค้าที่มาใช้บริการสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่บริษัทธรรมมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสทำเนี่ยนะครับบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าหญ้าสวยตั้งสวยแล้วก็นุ่มนะฮะน่าเล่นนะฮะบริษัทของเรานะครับใช้เม็ดยาง EPDM แท้นะครับเป็นยาง EPDM แท้เนี่ยจะไม่ค่อยดำนะครับแล้วก็นุ่มนะฮะน่าเล่นเลยนี่ครับสนามฟุตบอลหญ้าเทียมโรงเรียนเซนจูเรียนนะครับกรุงเทพนะฮะเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะดูว่าความสวยงามครับโอ้โห ยินดีกับเด็กๆด้วยนะครับที่จะได้ใช้บริการสนามฟุตบอลหญ้าเทียมสวยๆแบบนี้นะทางท่านผู้บริหารโรงเรียนนะครับชื่นชมแล้วก็ บอกว่าสนามฟุตบอลแห่งนี้นะครับสวยงามมากๆนะฮะแล้วบุคลากรในโรงเรียนก็ตื่นเต้นกันใหญ่นะฮะรวมถึงเด็กๆด้วยนะฮะจะได้ทดสอบแล้วก็ได้เล่นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมสวยๆแบบนี้นะฮะสุดท้ายครับขอขอบคุณทางผู้บริหารโรงเรียนด้วยนะครับ